นี่วันนี้แอดเนยมาที่นี่อีกแล้ว ตลาดใกล้ๆภูเขานี่เห็นปะเห็นปะนี่เลยอุ้ยฝนตกด้วย วันนี้ได้มาเที่ยวที่นี่อีกแล้วนะคะเยอะแยะเลยอุ้ยฝนตกฝนตกนี่ใกล้ๆเขาด้วยนะคะเนี่ย ตลาดนี่มันจะเป็นภูเขาเลยเห็นไหมมีอาหารป่า เยอะเลย แต่ว่าทานไม่เป็นหรอกนะคะ อุ้ยฝนตก นี่เลยนะคะ นี่ เยอะแยะเลยอันนี้กระชายโอ้โหกระชายอันนี้
อ๋อค่ะกระชายป่าค่ะ50 บาทค่ะ
วันนี้พามาชมตลาด <chuckles> ฟลอริดาซิตี้ <chuckles> จะกรูนะคะ
ปลาส้มบ่ครับพี่เขียดแห้งปลารสแห้งครับ
มีปลาส้ม อันนี้มีสลิดด้วยสลิดป่าไหมเนี่ยนะคะ
หมูป่า
นี่อันนี้หมูป่า เห็นไหมคะน่าทานเลยนะแต่อะไรทานไม่เป็นหรอก อาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดนะเพราะว่าใส่แมส2ชั้นเลย เนี่ยมันติดภูเขานะคะมันอากาศดีมากเลย อุ้ยฝนตก เป็นไง วันนี้มาเที่ยวเลยนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่28สิงหาอุ้ยมีอะโวคาโดด้วยน่าทานอะโวคาโดเนี้ยอะโวคาโดเนี้ย ผ่ากลางเอาเม็ดออกแล้วก็เอานมข้นหวานใส่อะนะ ใส่นมข้นหวานแล้วก็จะอร่อยมาก ของกินเยอะมากเลย
บาทจ้า อนามัยบ่ค่ะ
เดี๋ยวจะเดินไปดูไอ้นี่กัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะพอก่อนเอาไปไว้ลง เนื้อนี่อันนี้ อะไรนะ ไอ้
มะขามป้อม
มะขามป้อมเนี่ยมะขามป้อม ลูกเบ้อเร่อเลยนะมะขามป้อม เออนะคะวันนี้พามาชมตลาดนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงแอดเนยเปล่าไม่รู้เพราะมันต้องใส่แมส2ชั้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะ จากหน่อยก็จะต้องรีบกลับอุ๊ยนี่เป็นไงคะอุ๊ย เป็นไงล่ะ นะคะ อันนี้กบ อันนี้ยังดิ้นๆอยู่เลยนะเนี่ยอันนี้
ด้วงจ้ะ
อ๋อด้วงมะพร้าว เฮ้ย
เดี๋ยวเตยก็ว่าเป็นเขาแม่
โอเคนะคะโอเคนะ อันนี้ดักแด้ โอเคค่ะ เดี๋ยว จะเก็บภาพสวยๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บค่ะ